谢谢你。สวัสดีค่ะ เมื่อกี้คุณป้าก็ลงไปเอาของมาเนาะ พอดีลูกค้าเขาเป็น เจ้าของมูลนิธิ ช่วยเหลือคนลำบาก ส่งให้ใน KL นี่แหละค่ะ พอดีป้าก็เลยได้อานิสงส์จากเขาเนาะ ไม่ต้องออกไปไหนพอดีเลย ช่วงนี้คน วันนี้คนติดเยอะมากเลย 10,000 กว่า 11,000 กว่าคนเลย เพราะว่าเขาตรวจเชิงรุกแล้ว จะให้แบบ ฉีดวัคซีนเยอะๆอย่างนี้น่ะ บางทีขับรถไปเขาก็มีจะตั้งจุด ฉีดวัคซีนก็มีนะคะ ก็ต้องขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ ผ่านไปด้วยกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกค้าเอาอะไรไหมคุณป้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า อันนี้ก็เป็นกล่องเนาะ เมื่อกี้ลงไปเอามา มีข้าว ข้าว 5 กิโลนะคะ มีข้าว 5 กิโล แล้วก็มีไข่ มีไข่ด้วย 30 ฟอง 30 ฟองนั่นแหละ พอดีเมื่อกี้ลูก เห็นเด็กน้อยเขาขอ ป้าก็เลยเอาแบ่งให้เขา เขาจะเอาสองลูกเองก็ให้เขา บอกให้เขาเอาเยอะๆ เขาไม่เอา เขาเอาแค่สามลูก 30 มีปลากระป๋อง ป๋องใหญ่ ซาดีนนะคะ อันนี้เป็นถั่ว มีไมโลด้วย ไมโล นี่เป็นขนม อันนี้ก็จะมี อันนี้เส้นหมี่ มีน้ำตาล นี่น้ำมัน อันนี้เป็นมาม่ามีกี้ อันนี้มาม่าบ้านเขาเนาะ มาม่าประเทศมาเลเซีย ก็ได้เยอะอยู่ เอามาให้ น้ำมัน ข้าวนี้ก็ 5 กิโล ข้าวนี้ 5 กิโล แล้วก็ไข่ เมื่อกี้ป้าเอาให้เด็กน้อยเขาไม่เอา ป้าบอกให้เขาเอาเยอะๆ เขาไม่เอาไง เพราะว่าป้าอยู่คนเดียวกินไม่หมดเนาะ ก็ได้เยอะอยู่ ได้อานิสงส์จากลูกค้าป้า เพิ่นเอาไปแจก คนลำบากก็เยอะ คนไม่ได้ทำงาน ตกงานเยอะ เหมือนกันกับบ้านเราเลย ก็สู้ไปด้วยกันเนาะ เป็นกำลังใจให้มาเลเซียกับบ้านเรา มาเลเซียติดเยอะกว่า ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เราก็ผ่านไปด้วยกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม แล้วก็ให้กำลังใจป้าเสมอมานะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ